สวัสดีค่ะ ดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้เราจะมาเดินชมสวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่มีการตัดแต่งแขนง แต่งแขนงแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วที่ช้างแดงมาถ่ายเรา มีแขนงเต็มเลยนะคะสำหรับต้นทุเรียนเราจะไม่ค่อยเห็นลูกทุเรียนสักเท่าไหร่นะคะสำหรับต้นนี้มีลูกน้อยนะคะ ช้างแดงจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ เวลาที่เราตัดแต่งแขนงตัดแต่งกิ่งเราก็จะปล่อยเอ่อ กิ่งทุเรียนใบทุเรียนเนี่ย เอาไว้ ข้างๆนะคะ ขออภัยนะคะเดินกล้องเร็วไปนิดนึง นี่นะคะวันนี้ช้างแดงก็ให้น้ำด้วยนะคะ เอ่อให้น้ำทุเรียนนะคะเมื่อวานมีฝนตกเล็กน้อยแต่ฟ้าเยอะมากนะคะ ส่วนช้างแดงนั้นก็ไป ตามสวนน้องชายนะคะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของอ่าการ ตัดทุเรียนนะคะส่วนที่สวนช้างแดงนั้นอ้าวนั่นลูกนั้น <laughs> เราจะให้ดูไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ ตรงแสงตะวันพอดีนะคะ ยามเช้านะคะเช้าเช้าจะขยายไม่ดูจะเห็นไหมเนาะ ไม่เห็นนะคะ ก็เป็นปกติแล้วนะคะ ไม่เห็นนะคะย้อนแสงนิดนึงขออภัยนะคะ เราไปดูส่วนอื่นกันดีกว่าเนาะนี่นะคะช้างแดงจะให้เห็นมุมไกลๆกว้างๆนะคะ เวลาที่เราตัดแต่ง เนี่ยค่ะเวลาที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะต้นก็จะโล่งสวยนะคะสำหรับต้นนี้ติดลูกน้อยนะคะ เราจะเห็นว่าตามตามพื้นเนี่ยจะมี มีใบ มีแขนงมีกิ่ง เราก็ เป็นปุ๋ยได้นะคะ เอ่อทำให้ เป็นเอ่อชิ้นส่วนไม่ใหญ่เกะกะเนาะ เป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็จะไปสุดริมคลองฝั่งนี้นะคะ ส่วนมุมนี้ แดงจะค่อยๆเดินกล้องแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะตาลายนะคะ แล้วเราก็ไปเอ่ออันนี้ก็ <laughs> พาหะกู้ชีพนะคะ สำหรับต้นนี้นั้น เราก็เคยมาถ่ายกันแล้วเนาะ ชมภาพความสวยงามนะคะ นี่ก็เป็นการให้น้ำนะคะ เราจะปลูก ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เรา เอ่อปรับปรุงนะคะกองดินสูงแล้วนะคะ พ้นน้ำเนาะจะได้ ทุเรียนไม่ตุยนะคะ ต้นนี้ลูกดกนะคะ ส่วนต้นนี้นั้น ปีหน้านะคะปีหน้าน่าจะ ปีหน้าคงจะให้ผลผลิตเรานะคะ เพิ่งตัดแต่งกิ่งใหม่เพราะว่า เอ่อตอนแรกเราปล่อยปล่อยก็เนาะกิ่งเขาแน่นเกินนะคะ ต้องเอากิ่งออกนะคะ เราก็จะเดินดูกันไปเรื่อยๆนะคะ พาเดินชมสวนเนาะ ช้างแดงไม่ได้เช็คเสียงไม่ทราบว่า เสียงนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ <laughs> ขออภัยนะคะ นี่นะคะ โคนเขาจะ เอ่อในสวนเราเนาะถ้าเวลาที่เรา ตัดหญ้าใหม่ๆนะคะสวนก็จะโล่งเตียนแบบนี้เนาะ น่าเดินเล่นน่าเดิน ชมบรรยากาศนะคะในช่วงของเอ่อเช้าๆเย็นๆนะคะช่วงนี้ก็เวลาประมาณสักเอ่อ เจ็ดนาฬิกากว่าๆนะคะยังไม่แปดนาฬิกานะคะ สวนก็จะ <laughs> ร่มรื่นนะคะน่าอยู่ เนี่ยนะคะเราแต่งกิ่งให้โล่งๆต้นนี้ <laughs> น่าจะเป็นพันธุ์ดูไบนะคะเพราะว่าเขามีดอกเราออกดอกเยอะมากเลยตอนช่วงที่เอ่อ ช่วงรุ่นนั้นเนาะดอกบานพอดีนะคะฝนเทกระหน่ำพายุเข้า ไม่เหลือเลยนะคะ เป็นต้นโล่งเลยนะคะ ก็ไปหวังกันปีหน้าเนาะ ก็เลยต้องแต่งต้นซะให้ ดูโล่งดูสวยนะคะถ้าเรามองไปอย่างนี้ เราจะเห็นความโล่งนะคะ เอ่ออันนี้ก็เป็นสระน้ำนะคะ สระน้ำตรงนี้ ไม่สามารถที่จะ ขุดลึกลงไปได้นะคะเพราะว่าข้างล่างเป็นดินทรายดินเลื่อนนะคะเอ่อช้างแดงจึงจำเป็นต้องใช้น้ำคลองนะคะ ใช้น้ำคลองเอ่อทางตำบลมาบไพ ของที่ช้างแดงอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะโชคดีนิดนึง ที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีเนาะเพราะว่าเอ่อที่จันทบุรีนั้นเขามีเขื่อนคีรีธานกันนะคะ ไว้สำหรับเอ่อผันน้ำเนาะ ผันน้ำเพื่อช่วย คนในจังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วก็เลยไปถึงระยองด้วยนะคะ เอ่อ เขื่อนคีรีธารนั้นก็โครงการพระราชดำรินะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะคะ เราจึงมีน้ำเพียงพอใช้ จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ยังจะมีเพียงพอใช้ไปถึง อีกหลายๆรุ่นด้วยกันนะคะ ด้วยพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ให้ภาพบรรยายบ้างเนาะ <laughs> เอ่อ ค่อนข้างที่จะ เนี่ยนะคะ เอ่อ ลูกตรงไหนที่เกิดมาที่ เอ่อ ไม่เหมาะสม เราก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องตัดทิ้งนะคะ หรือไม่งั้นบางลูกเขาก็สลัดลงมาเองนะคะ ต้นเล็กๆนี้เป็นยังไง ขอดูข้างบนหน่อยสิ ว้าว <laughs> ว้าว ได้ใจนะคะนี่ ว้าวมากเลย <laughs> ตัวเล็กใหญ่ๆนะเนี่ย <laughs> แซวกันนะคะ <laughs> เขาน่ารักกับเราเนาะ เอ่อ มีลูกให้เต็มที่เต็มทางนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมกลับกันนะคะ ส่วนแถวนี้ก็ยังพอมีต้นที่ อาจจะ <laughs> คือบางต้นก็ บางต้นเขาจะโตช้า บางต้นก็โตเร็วนะคะ ต้นไหนโตเร็วก็ผลผลิตต้องมานะคะ มีการเดินถอยหลังด้วยนะ เพื่อหามุมให้ดูนะคะ นี่นะคะ <laughs> ต้นนี้ก็น่ารักนะ น่ารักมาก ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ ออกผลให้เราเต็มที่นะคะ แหม เห็นไหมบริเวณกว้างๆ สวนสวยมากนะคะ ไปกันต่อเนาะ <laughs> เราจะไปมีภาพจบกันตรงนู้น เล็งเป้าไว้แล้วนะคะ เหมือนต้นทุเรียนไม่ใหญ่นะคะ ถ้าเราดูมุมอย่างนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วเขาก็อายุห้าปีเต็มแล้วนะคะ เอ๊ะ อายุห้าปีเดือนพฤษภานะคะ เพราะตอนนั้นที่ช้างแดงปลูกเนี่ย เดือนพฤษภานะคะ ไปกันสูงไปนู่นเลยนะคะ เมื่อวานมีลมเล็กน้อยนะคะ พอมีลมเขาก็จะใบบิด นิดหน่อยนะคะ พาเดินชมสวนนะคะ ให้ภาพบอกแล้วกันเนาะ <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน นี่นะคะ วันนี้พาเดินไกลเลยนะคะ เอ่อ ตั้งแต่ริมคลองฝั่งโน้นสุดมานี่นะคะ <laughs> ก็มี เอ่อ กำลังใจนะคะ อยากนำเสนอ อยากนำเสนอต้นนี้นะคะ นี่นะคะ ปลูกพร้อมกันนะคะ อายุกำลังจะห้า ห้าปีนะคะ กำลังน่ารักเลยเนาะ เรายังมีเป้าหมายอีกหนึ่งเป้าหมายนะคะ ที่ช่างแดงเต็มใจภูมิใจนำเสนอนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างแดงเดินไกลมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ส่วนสำหรับเอ่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่ช่างแดงกล่าวว่าจะปรับปรุงใหม่นะคะ เราจะ นี่ค่ะ กองดินที่สั่งมาวันนั้นนะคะ ก็จะมาปรับปรุง ปรับปรุงในส่วนนี้นะคะนี่ ปรับปรุงในส่วนนี้เนาะ ส่วนเนี้ยน้ำท่วมนะคะ เพื่อที่จะกองดินให้สูงขึ้นนะคะอันนี้เขา ดินน้อยต้นเล็กเนาะ เพิ่งจะใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้เองนะคะ นี่ก็ยังได้อีกหลายนะคะ ส่วนต้นนี้ นี่ค่ะ ช่างแดงจะนำเสนอนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเอ่อ ข้างบนต้นค่อนข้างที่จะโทรมนะคะ ข้างบนค่อนข้างที่จะโทรมเนาะ ก็เลยเอ่อเขามีเขาแตกแขนงมาอย่างนี้นะคะ แตกแขนงมาอย่างนี้ ช่างแดงก็เลี้ยงเอาไว้นะคะ เอ๊ะ อยู่มุมผิดนะคะ สักครู่นะคะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นแขนงนะคะ แขนงที่แตกมาแล้วเราเลี้ยงลูกไว้นะคะ ก็ได้อยู่นะคะ ส่วนกิ่งนี้ เป็นรุ่นเดือนกรกฎานะคะ รุ่นนี้ก็ เอ่อ สิบห้าพฤษภาไปแล้วนะคะ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะเอ่อ ครึ้มเล็กน้อยเนาะ เมื่อวาน <laughs> มือนี้ถือไม่ถนัดนะคะจะทำให้ตาลาย อ่าละเปลี่ยนมือถือแล้วนะ ฝากคลิป <laughs> ดรุณีช้างแดงด้วยนะคะเอ่อการเดินกลับนั้นเป็นการย้อนสอนเนาะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะหามุมจบที่สวยงามหน่อยเนาะ <laughs> มุมจบตรงนี้ไม่สวยงามนะคะ เราจะไปจบกันที่เอ่อ ที่ตรงไหนดีตรงไหนดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแถวๆนี้แหละเนาะ ตรงที่ช่างแดงพาไปดูเมื่อกี้นะคะ แป๊บๆนั่นแหละอยากให้เห็นแขนงเมื่อกี้ก็เลยเลยไปตรงนู้นนิดนึงเนาะ เพื่อจะได้ เอ่อเพื่อนๆจะได้ดูได้ชมกันว่าเออ บางทีทุเรียนต้นใหญ่ๆเนี่ย ตอนที่เขาจะตุยนะคะเขามีแขนงแบบนั้นเราต้องเลี้ยงไว้เนาะ เออเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆนะคะ แล้วพอก็โตขึ้น สักระยะหนึ่งเขาก็จะมีลูกให้เรานะคะ เราจะหามุมจบกันนะคะ ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ